ฮัลโหล นี่ป้าติ๋มนะลูก ที่รับติวหนังสือใช่ไหม
สวัสดีครับป้าติ๋ม
ลูกป้าเป็นคนไม่คิดมาก ไม่ซีเรียส สบายสบายมันเป็นคนง่าย
มีปืนเย้ๆกลัวแล้ว
แน่รีบติวแล้วจะได้รีบไป
ไม่ติวแล้ว ขอโทษครับน้อง
ทำตามที่เราบอกแล้วชีวิตของเธอจะไม่ยุ่งยาก เฮ้ย จะไปไหนอะ
ไปนั่งนี่
เร็วดิ ให้ป้อนไหม
พวกมึงคิดเอาว่ากูต้องเจออะไรมาบ้าง พี่อะแค่จะมาสอน มีหน้าที่มาสอน มาติวให้เราอะแค่นั้นเลย
ถ้าเธอชนะเราได้เนี่ย เราจะติวกับเธอดีๆเลย เธอคิดจะปองกับเราไปทุกชาติเลยเหรอ หลงเราขนาดนั้นเลยเหรอ ยอมใจเลย เยนี่ก็ดูเหมาะเดียนะ น่ารักดี
พี่ขอช้าๆนะ พี่กลัวความเร็วอ่ะ
พี่ขอช้าๆ
เป็นคนที่เธอนั้นฝันใฝ่และเป็นเราได้คู่กันสักครั้งหนึ่ง